บีทพี่มีปัญหาอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่เคยใช้ชี no limit ละกันนะครับ แล้วพี่ค่อนข้างใช้เอาไปยิงโฆษณาแบบเคลมหนักมากเลยนะครับ แต่พี่เห็นสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าใช้ไปใช้มา
ครับ
limit แม่งลดประมาณนั้นเลยบีท <laughs> มันคืออะไรบีท
กรณีเนี่ยครับเกิดขึ้นเยอะมากผู้ใช้ทำโฆษณาส่วนใหญ่แบบใช้แบบเคลมหนักๆเนี่ยครับจะเจอกันเยอะมากก็หมายถึงว่าโดนจำกัดฟีเจอร์ครับโดนจำกัดฟีเจอร์ในขณะเนี้ยมันเกิดได้หลายสาเหตุมากครับพี่แคทเช่นในกรณีที่ทำผิดนโยบายหรือมีการละเมิดชุมชนของ
อืม
Facebook นะครับก็สามารถทำให้ limit ลดได้2ก็การตัดเงินครับตัดเงินไม่สำเร็จบ่อยๆครั้งเนี่ยอาจจะเป็น10รายการ20รายการที่ไม่สำเร็จนะครับก็สามารถถูกจำกัดฟีเจอร์ได้ทำให้ตัว limit ลดได้ครับพี่แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจาก2ปัจจัยหลักนี้ครับ1ก็คือ มีการละเมิดนโยบายของ Facebook หรือทำผิดกฎของ Facebook ครับ2ก็การตัดเงินนะครับไม่สม่ำเสมอนะครับโดยที่รายการตัดเงินไม่สำเร็จอยู่บ่อยครั้งครับพี่ทำให้โดนกำจัดฟีเจอร์ครับทำให้ limit ลดครับผม
อืมโอเคพี่ได้เข้าใจพี่ๆคนไหนที่ฟังอยู่ก็พยายามเข้าใจจุดนี้เนาะนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีมันจะลดก็ลดถูกไหมครับบีทมันต้องมีสาเหตุในการลด
ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่
โอเค
ใช่ครับ